นวดแรงๆโอ้ยขาเก่ง ขาวนวลเก่ง โอ้เก่งจังเลย โอ้น้ำหนักดีจังเลยขาวนวลเป็นหมอนวด โอ้ยสบายเล็บแหลมแล้วลูกแม่จะได้ตัดเล็บให้นวล เอาพอได้ไงนวดอีกนวดอีก เอานวด นวดอีกแล้ว นวดอีกทีลูก นวดอีกแล้ว นวดอีกนวดก่อนนวดก่อน นวดแม่ก่อนเร็ว นวดแม่อีกเร็ว นวดก่อนนวดก่อน